ขนมจีนแกงเขียวหวานจานยักษ์น้ำหนัก 5.2 กิโลนะครับ วนได้ด้วยโป้งไม่ต้องหมุนกล้องผมหมุนเอง เดี๋ยวเยอะมั้งผมจะตายแล้ว โอ้ สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับ
นี่นะครับวันนี้ทีมงานก็อยู่ที่บ้านเราพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะครับโค้ชกับจิ๋ว
เฮ้ยเมื่อกี้ยังดูเป็นโป๊เลยนะครับ
เฮ้ย สร้างภาพเหรอ
ล้างภาพทำงานเปล่า
ไม่มี
เดี๋ยวมาถึงกี่โมง
หิวเหรอ เที่ยงปะ
หิวย่างเราเที่ยงอะหิวย่างกินอะไรมาย่าง
หิวแล้วไม่ได้กินข้าวเลย
เรากินอะไรยัง
โค้ชกินอะไรย่าง
ยังเลยตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้กินข้าวเลย
มันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่นี่เพราะวันนี้นะครับผมจะมาทำแกงเขียวหวานหมูให้ทีมงานกินกัน
ใช่ครับเป็นสูตรเฉพาะของบ้านเราแล้วเราก็เตรียมวัตถุดิบมาแล้วเยอะมากทั้งขนมจีนเมื่อเช้าซื้อมา8กิโลเลี้ยงทีมงานกับพ่อแม่นะฮะ
ผมว่า8กิโลไม่น่าจะใช่เลี้ยงทีมงานกับที่บ้านแล้วนะครับน่าจะเลี้ยงทั้งวันแล้วนะ
แล้วก็หมูด้วยทั้งขนมจีนทั้งหมูหมูก็เตรียมมาเยอะมาก3กิโลนะฮะ
โอเคงั้นโทษจิ๋วรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปทำแกงเขียวหวานมาให้กิน
ได้ฮะ
ให้ไวเลย
โอเค
ไป
จัดไป
เลยของทีมงานกับพ่อแม่รวมกันสัก2โลของเราอีก8กิโล
ผมว่าโลครึ่งก็กินไม่หมดแล้ว ไปครับ
เลย
โอเคครับมาที่ขั้นตอนการปั่นนะครับวัตถุดิบก็มีตามนี้เลยนี่สมุนไพรไทยทั้งนั้นนะครับนี่กระเทียมอันนี้เยอะมากครับปอกกันแต่เช้า แล้วก็นี่มีผิวมะกรูดข่าตะไคร้หั่นเป็นท่อนๆให้มันปั่นง่ายๆนะครับนี่ตามด้วยนี้เพิ่มความหอมและร้อนแรงนะครับจะมีนี่เม็ดผักชีพริกไทยดำแล้วก็ยี่หร่าใส่ในถ้วยเดียวเพราะว่าถ้วยไม่พอแล้ว แล้วก็นี่นะครับพริกขี้หนูกับพริกชี้ฟ้านะพริกขี้หนูจะเน้นเป็นสีเขียวนะครับเพื่อความเผ็ดหอมแต่พริกชี้ฟ้าผมเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อความเขียวนะครับโอเค
อันนี้เป็นพริกจินดาด้วย
แล้วก็เป็นพริกจินดาด้วย
เพราะว่า พริกจินดามันจะเผ็ดน้อยหน่อยไงแกงเขียวหวานมันจะไม่ได้เผ็ดมาก
ใช่เดี๋ยวจะกินไม่ได้กันนะครับเพราะว่าทีมงานผมก็ไม่สันทัดเรื่องรสเผ็ดเท่าไหร่มา ใส่วัตถุดิบทุกอย่างไปเลยนะครับนี่กระเทียมผมจะให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหนในถ้วยอาจจะเห็นว่าไม่เยอะ ผิวมะกรูดนะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ใส่ลงไป แล้วก็พริกนะครับใส่ลงไป
พริกชี้ฟ้าจินดาพริกชี้ฟ้าเพิ่มความเขียว
ส่วนพริกจินดาเป็นความเผ็ดหอมแต่ไม่เผ็ดจนเกินไปมันก็เผ็ดแหละพริกอะ มาฮึบตามด้วยเม็ดผักชีพริกไทยแล้วก็ยี่หร่านะครับเป็นพริกไทยดำนะนี่เห็นไหมพริกไทยดำกับเป็นผักชี โรยลงไป โอเคครับก่อนปั่นผมรู้แล้วผมลืมอะไรกะปิโป้งถอยหลังก่อน <laughs> ก็ว่ามันแปลกๆลืมใส่กะปิ นี่นะถ้าเครื่องแกงขนาดนี้นะครับ ผมบอกให้เลย3ช้อนโต๊ะนี่นะครับกะปินะครับ1ช้อนโต๊ะ
กะง่ายๆครึ่งกล่องเลยมัน
3ช้อนโต๊ะนี่
เป็นช้อนโต๊ะที่เลวร้ายมาก
ใช่ใช่ ต่อไป แป๊บนึงมาพร้อมกับน้ำเปล่าเราจะค่อยๆเติมไปเรื่อยๆตอนปั่นนะครับปั่นตอนแรกก็ใส่ไปนิดเดียวก่อนปั่นติดเมื่อไหร่ก็เติม มันจะปั่นได้วะเฮ้ยเดี๋ยวตอนปั่นแต่มันก็ยุบลงไปประมาณนี้ก่อนทุกคนอุดหู
มาลุ้นกัน
Few moments later.
โอเคครับนี่นะครับเราก็ปั่นไปค่อยๆเติมน้ำค่อยๆคลุกไปนะครับจนรู้สึกว่าผิวเครื่องแกงเนียนนะครับคือเราจะปั่นไม่ให้เหลือกากไม่เหลืออะไรเลยนะครับเพราะว่าตอนไปแกงมันจะได้ไม่เป็นกากๆมาดูผิวกัน
เนียนแบบฟองขึ้นแล้วนะ
นี่ครับ เนียนเลยนะครับแถมหอมมากนี่เห็นไหมท้องร้องเลย
ลองชิมไหม
นี่นะครับ มาดูเนื้อเครื่องแกงกันเนี่ยของเราอ่ะจะใช้วิธีปั่นเอานะครับเพราะว่าเราทำเยอะเราก็ถึงเวลาจริงๆเราพอเราไปแกงอะไรมันก็ต้องเติมน้ำอยู่ดีอะครับก็เลยปั่นเอาเลยไม่เลือกใช้วิธีตำเพราะตอนตำอ่ะบางทีมันไม่ละเอียดพอทำเยอะๆแล้วพอเอาไปแกงปุ๊บอ่ะ มันจะเป็นกากๆกินแล้วมันจะ ไม่อร่อยนี่โอเคขั้นตอนต่อไปขั้นตอนแกงครับผมจะส่งให้โป้งไปจัดการแกง
ผมก็จะส่งไอ้ปั้นไปถือกล้อง
สลับหน้าที่กัน
<laughs> ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่กะทิก่อนเลย หัวกะทิก็คือกะทิส่วนที่มันที่สุดนะฮะมันจะลอยอยู่ข้างบนก็คือหัวกะทิเราใช้ทั้งหมด2 กิโลนะฮะ ประมาณนี้ นะอีกหน่อยก็ได้ ดูจากเครื่องแกงนะปึ๊บ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ เปิดแก๊สก่อนพอเราเปิดแก๊สใส่กะทิเรียบร้อยนะฮะต่อไปก็จะใส่เครื่องแกงที่ปั้นปั่นไว้ลงไปนี่เป็นอีกหนึ่งสูตรของบ้านเรานะฮะไม่รอให้กะทิแตกมันฮะเพราะว่าพอแตกมันอ่ะมันจะเป็นมันๆลอยข้างบนมันจะเลี่ยนถ้าความรู้สึกของบ้านเรานะเราก็ถ้าเป็นอย่างเงี้ยฮะกะทิมันจะสดแล้วก็หอมกว่านะแต่ว่า ตรงหัวกะทิอะฮะมันจะมีความมันอยู่แล้วใช่ไหมพอเราใส่ไปต้มกับเครื่องแกงแต่แรกอะมันจะได้ feel ผัดๆหน่อยเหมือนเอาไปผัดกับน้ำมันหน่อยๆอะฮะมันก็จะทำให้ เครื่องแกงหอมเป็นสูตรลับเฉพาะบ้านเรานะฮะแต่ถ้าคนไหนไม่ชอบให้กะทิแตกมันก็ต้มให้กะทิมันแตกมันก่อนเราค่อยเติมเครื่องแกงลงไปนะฮะ
นี่มึงใส่เครื่องแกงมาหมดเลยอ่ะ
หมดเลย
โอ้โห
หมดเลยดิโหบ้านหมูตั้ง3 โลกะทิ2 โล
เอาไป
ไปต่อไปเราก็จะรอให้มันเดือดนะฮะระหว่างนี้ผมจะเอาผ้ามาเช็ดตรงนี้ครับ ชึบ นี่นะฮะเดือดแล้วนะฮะ
หอมมาก
หอมมากๆใช่เครื่องแกงต้มกับหัวกะทิ หอมมาก
หอมมาก
ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่อีกหนึ่งสูตรเฉพาะของบ้านเราปกติเขามีแต่แกงเขียวหวานไก่ใช่ไหมฮะอันนี้เป็นแกงเขียวหวานหมู นี่ใช้ส่วนสันคอ คือออกมาก็จะคล้ายๆพะแนง นี่ใส่ไป หมูยังไม่ละลายดีนะฮะ
ไม่เป็นไรใส่ไปแล้วค่อยๆคนเดี๋ยวมันก็ละลาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวจะ คนไปเรื่อยๆ
แล้วคนน่ากลัว
3 กิโลซื้อมาแช่แข็งไว้นะฮะแล้วหยิบออกมาแต่เช้าแล้วแต่มันละลายไม่ทัน
คือทีมงานหิวแล้วไงครับรอหมูละลายไม่ได้แล้วผมต้องทำแต่นั่นแหละคนมันเดี๋ยวมันจะติดกัน
แป๊บเดียวก็แยกกันแล้วอย่างเงี้ยคือหน้าตาแกงเขียวหวานของบ้านเรานะจะคล้ายๆกับพะแนงหมูแต่แค่เป็นสีเขียวแค่นั้นแหละฮะแต่รสชาตินี่แกงเขียวหวานเนี่ยแท้เลยนะฮะเพราะว่าแกงเขียวหวานที่บ้านเราอ่ะจะไม่ใส่ผักอะไรลงไปเลยจะไม่มีการใส่มะเขือไม่ว่าจะเป็นมะเขือพวงหรือมะเขือเปราะลงไปเลยฮะแต่เราจะเอาไปกินสดๆเอาเพื่อที่น้ำผักอ่ะจะได้ไม่ออกไปแล้วไปรบกวนรสชาติน้ำแกงของเราฮะเราจะใส่แค่พวกสมุนไพรพวกโหระพาแล้วก็ใบมะกรูดเท่านั้นนะ
ใช่ครับเราที่เหลือเราก็จะเอาผักสดไปกินแก้มแทนใช่ไหม
ใช่นี่นะฮะอันนี้หมูเราก็แยกเสร็จแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปเราก็จะปรุงรสลงไป
หอมมากอ่ะนี่ป้องหอมจนไข่ต้มมานั่งดมอ่ะ
หอมไหม นี่ อันนี้ให้ดูหน้าตา
หอมมาก
เห็นไหม หมู
ควันมันบางว่ะป้องมา
เห็นไหมเป็นแกงเขียวหวานเนื้อหมู หอมมาก นี่ดู หอมจนมี น้องมานั่งดม
ไข่ต้ม
งงดิเอา
งงดิเอา
แท็กหน่อย
แทงมา
แท็กหน่อย
อ่ะ ดมน้ำปลา
ดมน้ำปลานี่นะฮะเราก็จะปรุงรสลงไป น้ำปลา
อีกแล้วนะครับสักสาม
แล้วเดี๋ยวค่อยชิมเราค่อยปรุงเพิ่มอีกทีหนึ่งอันนี้ที่จริงปรุงลงไปก่อนที่หมูจะสุกจะดีมากนะฮะเพราะว่า กลิ่นกับรสชาติมันจะได้เข้าไปในเนื้อหมูด้วยอีกหนึ่งเครื่องปรุงของเราใบมะกรูดบางคนใส่ทีหลังนะแต่ผมว่าใส่ไปก่อนดีกว่าเพราะมันเป็นสมุนไพรให้ความหอมฮะแล้วเราไม่กินมันอยู่แล้วไม่ได้ต้องการความสดฮะใส่เลย ปึ๊บ ปึ๊บนี่เดือดดีแล้วมาดู นี่แกงเขียวหวานหมูหอมไหม
หอมอ่ะหอมหิวเร็วรีบใส่
มา ต่อไปเราก็จะใส่โหระพาลงไปนะฮะนี่ปึ๊บใส่แค่พวกสมุนไพรลงไปเลยไม่ใส่ผักสดนะฮะ พวกมะเขือพวกอะไรเราจะไปกินแยกเอาฮะ
จะได้สดๆกรอบ
ใช่แล้วมันจะได้ไม่ทำให้แกงของเราเสียรสนี่แล้วก็ความสวยงามพริกชี้ฟ้าแดงนะฮะใส่ไป
ๆเออใช่ อืม โอ้ โคตรน่ากิน
คนๆหน่อย
ไหนลองยกให้ดูหน่อยดิ อุ้ยฝ้า
มาเข้ากล้องไหม
กล้องยังหอมอ่ะคิดดูสิ
โอเคครับต่อไปเราก็จะไปตักให้ทีมงานกินกันครับไป
ไป
เลย
นี่นะครับก็ได้มาแล้วนะครับแกงเขียวหวานนี่ที่โป้งมั่นทำโอ้เนื้อเยอะโอ้โห
หอมไหม
กลิ่นเป็นไง
หอม
ต้องทำเสียงขนาดนั้นเลยวะ
นี่ เอาเพื่อความฟินไงเราจะรู้ว่ามันหอมจริงนี่พี่จิ๋วอันนี้ผักอะไรพี่
ถั่วพู มะเขือเปราะหยดน้ำ ด้านหน้าเรียกว่า
มะเขือม่วง
มากินได้เลยรถ
กินเลยเฮ้ ชิมก่อนนะ
ไปก่อน
ถึงเครื่องกินเลย
ไม่กล้าหรอก
ทำไมทุกคนไม่กินนะครับ
มา จิ๋วราดข้าวกินเลยเอ้ยราดขนมจีนกินได้เลย
กลัวเลยอะเจอขนาดนี้
แม่ก็มานั่งกินด้วยนะทำหม้อเดียวกินทั้งบ้าน
ใช่
เหมือนที่แม่ทำไหมคะ
เหมือนไหมเหมือนไหม
เป็นไง
เหมือนไหม
จะด่าอะไรด่าได้เลย
วันนี้เป็น commentator
เป็นไงบ้างจ๊ะ
ได้อยู่
ได้อยู่
อายุ หลังกล้องนี่ด่าเลยนะทำอะไรของพวกมึง
ได้อยู่นี่แปลว่าได้ใช่ไหม
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้
อ้าว
สูตรของที่บ้านต่างจากสูตรของข้างนอกยังไงคะ
สูตรของที่บ้านก็คือนี่ไงมันจะไม่มีผักเลยเห็นไหม เนี่ยในถ้วยเราจะไม่มีผักเลย
อืม
อ๋
อือฮึ
มันจะมีแต่พวกสมุนไพรผักอ่ะ
อ
อืม
จะกินสดๆเอา
แล้วพวกเครื่องแกงอะคะเหมือนไหม
เครื่องแกงเหมือนไหมอ่ะก็ไม่รู้ว่าข้างนอกเขาทำแบบนี้หรือเปล่า
โอเคครับระหว่างรอทีมงานกินกันอยู่ทางนู้นนะครับ ผมก็จะมาจัดจานยักษ์ของผมกันนี่เริ่มต้นขนมจีนก่อนอันนี้จริง5กิโลแต่ว่าเราจะลองชั่งดูอีกทีนึงเพื่อความชัวร์ เซตศูนย์ไว้นะครับ ถูกแล้วชั่งอึ๊บ 5 5แหละ 5.0 เราจะแบ่งอันนี้กันคนละ
5.55 เป๊ะ 5.0 เออ
2.5 กิโลก็คือจะหยิบออกไปเรื่อยๆจนเหลือ 2.5 กิโลนั่นแหละครับมา ฮึบ ฮึบ
ดูไวๆไว้
2.7
2.7 ละ
อีก200 กรัมมาดูในจานตกใจเลย 2.6 กิโล
คือในถุงมันบีบๆอยู่ไงได้แล้ว 2.53 ไปที่เหลือใส่จานนู้น
โอเค นี่นะครับ โอเค
นี่
คนละ 2.5 กิโลแล้วนะครับต่อไปยังเหลืออันเล็กอีกอันนึงอันนี้จริงๆมันเป็นถุง3กิโลแต่ว่าแต่ทีมงานกินไปแล้วเราจะได้รู้ด้วยว่าทีมงาน3คนเรากินไปกี่ขีดนะครับนี่
ใครเอาเพิ่มไหม
ใครจะเพิ่มไหม
เราจะเพิ่มก่อนทันนะ
เอาเลยแต่ยังจับไม่ใหญ่อยู่แหละของโทษด้วย
แม่เอาเพิ่มไหมจ๊ะ ไม่เอาแล้ว
2.47 เอ้ยแสดงว่าทีมงานเรากินไป5ขีดเหมือนกันนะ ไม่น้อยอันนี้เราแบ่งกันอีกคนละ 1.2 กิโล
ก็จะกลายเป็นจานละ 3.7 กิโล เหลือ
1.7
1.7 เอาออกไปอีก5ขีด 1.39 วางไปเลย
อีกนิดนึงนะ
เป๊ะละ
1.25 เป๊ะโอเคลงจานนี้
เมื่อกี้นู้นมันเยอะกว่านิดนึงงั้นอันนี้ใส่จานนี้
เทไปเทมาเท่ากันอึ๊บนี่นะครับ นี่
แผ่ลงไว้เนี่ย
จานเราเล็กไปป่ะผมแค่เส้นขนมจีนอย่างเดียวนะครับจานละ 3.7 กิโลต่อไปเดี๋ยวเราจะชั่งน้ำแกงเพื่อมาราดกันครับนี่นะครับแกงเขียวหวานของเรานะครับสีเขียวสวยมีแต่เนื้อหมูน่ากินมากครับ
มา
หอมมากโอเคต่อไปเดี๋ยวเราจะชั่งโดยการ ตัก จากนี่แล้วก็มาลงกระมังนี่นะครับจะได้รู้น้ำหนักกันไปเลยนะครับ เขียวหอมน่ากินมาก นี่นะครับ ครึ่งกันนะครับคนละ 1.5 กิโลทั้งจานเราก็จะได้คนละ 5.2 กิโลนะโอเคผัดกันตักคนละกระบวยไปเลยแล้วมันเท่าๆกันแหละ
ใช่ ไป
หมูเน้นๆเลยนะครับแต่ละจาน นี่นะครับ แต่ดูเหมือนเส้นจะเยอะกว่า กับแต่ไม่เป็นไรรสจัดมากก็ไม่ดี
ที่เหลือเทหารสองมันเชื่อผมหยิบกระมังเทสมมติว่านี่มัน 1.26 ใช่ไหม
1.26
ก็เทให้เหลือ630ลองชั่ง พอดีมัน630หยิบเท
ไม่เป็นไรผมตักให้มันจะได้ทั่วถึง
หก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 
เรียบร้อยนะครับขนมจีนแกงเขียวหวานจานยักษ์น้ำหนัก 5.2 กิโลนะครับ วนได้ด้วยโป้งไม่ต้องหมุนกล้องผมหมุนเอง
นี่ก็ได้มาแล้วนะฮะขนมจีนแกงเขียวหวานหมูสูตรเดอะแฝดนะฮะจานละ 5.2 กิโลคิดว่าเป็นไงบ้างมัน
จะกินยังไงหมดครับเอ้ยแต่ว่าน่ากินหอมคือตอนนี้คืออยากกินแล้วหมดไม่หมดช่างมัน
เนี่ยผมให้ดูนี่เห็นไหมเราใช้ส่วนสันคอของหมูนะฮะนี่เห็นไหม
อ่า
เป็นชิ้นๆอย่างนี้ดูนุ่มน่ากินมากเมื่อกี้นุ่มไหมโทษจิ๋ว
นุ่มมากนุ่ม
นุ่มนะนุ่มนะ
นุ่มใช่
มาก
อ๋อเป็นสันคอ
ใช่แล้วในจานเนี้ยไม่มีผักเลยลองสังเกตดูเห็นไหม
ใช่ คือบางทีการที่เขาเอาหมูไปผัดกับเครื่องแกงก่อนอันนั้นอ่ะอาจจะทำให้หมูกระด้างนะที่บ้านเราก็เลยไม่ชอบต้มลงไปเลยมากกว่าเพื่อให้มันยังนุ่มอยู่ครับ
ใช่ครับแล้วก็นี่มีผักมากินแก้มแต่ผมดูจากปริมาณขนมจีนแล้ว
ผักไม่รู้จะได้กินเปล่าแต่ว่าถ้ามีโอกาสจะเอื้อมมือไปหยิบมากิน
ใช่ นะ
เอาภาพ
อัน
เอาอร่อยด้วยเออ
เอาอร่อย
เอาอร่อยด้วยครับ
อันนี้เราก็คิดเพราะว่าเป็นการฝึกซ้อมด้วยเพราะหลังๆเราก็ไม่ได้บางคลิปมันก็ไม่ได้จุมากนะตอนไปกินตามร้านหรือเป็นอาหารหลายๆเมนูอันนี้เราก็คิดว่าฝึกซ้อมด้วย
5.2 กิโลนะครับมาโป้งกดจับเวลาแล้วเริ่มเลยดีกว่า
นะ มาจิ๋วกดเลยก็ได้
เอายัง
ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่ม
อืม
อืมอร่อย
อืม
อืม
เฮ้ยอร่อยอร่อย
ดีไหม
คือมันมีความเผ็ดร้อนด้วยนะ
ใช่ไหมอ่า
ใช่ครับเผ็ดร้อนรสชาติเข้มข้นอยู่แต่มันเผ็ดอยู่
อะไรวะเนี่ย <laughs> อะไรกันครับเนี่ย
ทำไมอ่ะใหญ่เหรอ
ใช่
ผ่านไป3 นาทีแล้วนะคะ
ดูไม่ยุบเลย
รสชาติดีนี่ให้ดูตรงหมู
อืม
หมูชิ้นใหญ่นุ่มมาก
กินจมูกไม่กินเส้นได้ไหม
แต่ผมกลับมองว่ากินแค่น้ำแกงกับเส้นก็อร่อยอยู่แล้วนะครับ
อ่า
เครื่องแกงมันหอมด้วยความที่เราทำเองเนาะ
โอ้ทานเป็นไง
ตายมันเผ็ดด้วยฮะ
เฮ้ยหมดไปครึ่งจานแล้ว
ครึ่งครึ่งเหรอวะ
ครึ่งแล้ว
อืมนั่น
หืม
พอเริ่มเลี่ยนเส้นอ่ะเอาหมูมากินด้วยช่วยได้เยอะ
อืม ตอนนี้ไม่มีอะไรช่วยผมได้
<laughs> ตอนแรกมันรู้สึกว่าต้องปะทะให้หมดใช่ป่ะแต่ตอนนี้มันจะเป็นการกินแบบ
อืม
ฟินๆไปเรื่อยมันก็จะยุบไปมันเพราะมันเหลือไม่เยอะมากแล้ว
ไม่เยอะอีกเหรอ หมูนุ่มมาก
ใช่ไหม
นะอ่า
แสดงว่ากินมาตั้งนานเพิ่งได้กินหมู
ไม่กินโดนแต่ไม่ได้เคี้ยว
แม่ถามว่าทำไมไม่กินผักโชว์บ้างกลัวกินไม่หมดฮะ
เอาให้ชัวร์ก่อนนี้ก่อนแม่ แล้วเดี๋ยวปั้นจะโชว์กินไม่หมด
หมดสิอ่ะลุยฮึบ
อืม
เฮ้ย ผมมึงดูมีหวังด้วยเนาะ
โอ้แต่เผ็ด
อืม
ยิ่งแต่กินนะเหมือนเคี้ยวโดนพริกขี้หนูที่แบบปั่นละเอียดไม่สุดอ่ะ
เขาเรียกว่าปั่นไม่ละเอียด
แบบไม่แหลกสุดคือปกติอ่ะใช้เครื่องปั่นอ่ะมันจะแหลกเลยนะแต่ก็อย่างว่าเราก็ต้องยอมรับว่าเราทำทีหนึ่งมันเยอะเกินไปความ perfect อ่ะมันจะ drop ลงไปบ้างนิดๆหน่อยๆ
เราก็มีการถ่ายด้วยคือถ้าปกติอย่างเงี้ยเราก็จะแบ่งออกค่อยๆปั่นไปเรื่อยๆแต่เนี้ยเราขี้เกียจมันมาเฟซเฟรมหลายรอบตั้งกล้องใหม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำให้มันเสร็จไปทีเดียวเลยฮะ
ใช่ฮะแต่วิธีนี้อร่อยแน่นอน
เฮ้ยเหลือนิดเดียวเองจานเดียวเอง
ฮะ
เดี๋ยวเรายกจานด้านหลังให้ดูดิความใหญ่อะ
เออ โชว์ดิจานนึงยังไง
ค่ะ
เผ็ดยังไม่กล้ากินน้ำ
ตอนนี้คือความรู้สึกคือร้อนท้องใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าร้อนท้องเนี่ยเป็นเพราะพริกแกงหรือเพราะขนมจีนบอก
พอกินขนมจีนทีไรร้อนท้องทุกที
ใช่อาจที่รู้ว่าแบบเส้นมันเป็นเส้นหมักอมความร้อนอะไรเงี้ยกินเข้าไปแล้วมันรู้สึกเหมือนมี ความร้อนออกมาใช่ไหม
ใช่
โคตรอิ่ม
อิ่มมากเลยครับ
นี่เหงื่อความร้อนและเหงื่อความเผ็ด
ทั้งร้อนทั้งเผ็ดแล้วก็อิ่ม
ใช่ เดี๋ยวเยอะเนาะผมจะตายแล้ว โอ้
ตอนแรกรู้สึกว่าเยอะกว่าปั้นตอนนี้ รู้สึกว่าน้อยกว่าแล้ว
จานเดียวเองแต่หมูเยอะมากอ๋อแล้วใส่หมูไปเยอะ
หมูเยอะครับเพราะตอนแรกกินแบบเส้น
ต้นกับหมูก่อนเลย
เส้นก่อน แต่เมนูเนี้ยผมว่าตักเส้นกินพร้อมหมูอร่อยกว่า
ตอนนี้ไม่ละถ้าตอนแรกอะใช่
มันกินง่ายกว่าจริงๆพอตักกินพร้อมกัน
นี่ก็จะหมดแล้วนิดเดียว ฮึบ ความไวแฝงเลย
ความไวแฝงนะขอเทียบปาก
นับให้นะ3
ครับเดียว มา
3 2 1เริ่ม ดีมากสุดยอดเปลี่ยนด้าน สุดท้ายนะครับ
หมูชิ้นสุดท้ายนะฮะ หมดแล้ว
รอตาย
รอตายมันเพ้อ
มา
บูเลยไหม
บูไม่ไหวแล้วครับ
บูไหม
สู้ๆกัน
นุ่มไหม
ละมุน
ชิ้นใหญ่นี่ถ้าไปร้านนี่เจอให้อย่างนี้นี่ ร้านนั้นนี่คือขาดทุนเลยเนี่ยให้เยอะมากนะ
ประมาณภายในครึ่งชั่วโมง29 นาทีแล้ว
เฮ้ย
อืม
ทันไหมทันไหมทันไหม
29 นาที 45 วินะ
ไม่โดนตัดนะผมปิดคลิปไม่เป็นเลย
ปิดให้เลย
<laughs> ปิดกันไม่ถูกเลยโอเค งั้นวันนี้ก็คิดว่าเป็นการโชว์ฝีมือการทำไม่ใช่ฝีมือเป็นการโชว์ขั้นตอนการทำแกงเขียวหวานแต่ต้องบอกก่อนว่าเป็นสูตรเฉพาะของบ้านเราแต่ว่าก็ไปลองทำกันดูได้ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือปั่นพริกแกง
ครับ
ให้ปั่นพริกแกงเครื่องก็จะมี
ข่าตะไคร้ผิวมะกรูด พริกไทยดำ ยี่หร่า เมล็ดผักชีกะปิ พริกชีพริกขี้หนูเขียวหรือว่าพริกอะไรก็ได้สีเขียวอะครับ
กระเทียม
กระเทียม
อีกอย่างหนึ่งใช่ฮะปั่นรวมกันเลยแต่ว่าถ้าวิธีโบราณเขาก็จะใช้วิธีการตำเอาก็แล้วแต่คนถนัด
โอเคที่เหลือก็เหลือแค่ปรุงรสที่ชอบมาเติมน้ำปลาเติมกะปิใส่ใบโหระพาโรยพริกชี้ฟ้ากินคู่กับผักสดและขนมจีนอร่อยมากครับ
ใช่คิดว่านอกจากวิธีทำอาหารแล้วก็คิดว่าเป็นการฝึกซ้อมไปด้วยเพราะหลังๆเราซ้อมกันไม่ค่อยโหดเลยอันนี้ก็จุใจไปมั่น
จุใจมาก แล้วก็แถมไปเลี้ยงข้าวทีมงานทุกคนด้วย โอเคครับอย่าลืมกดติดตามช่อง TheFadd
Follow IG โป้งปั้น the Twin
แล้วก็เพจ The Fat บอกด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ